เฮ้ยทำไมขยับตัวด้วย
ไม่ใช่ของกินหมา
ไม่เอา
หมากินไม่ได้ ได้ละ
เทเลยเท
ปีโป้เสี่ยงโชค
นะเยลลี่พีช
หอมจัด
เยลลี่พีช
เยลลี่พีชเหรอ
ใช่
อุ้ยมันมีไม่กี่อันนี้อุ้ยมีอันจิ๋วน้อยอ่ะ
อาจิ๋วเอาออกไป
อันจิ๋วอาให้หมานะคือวิธีการเล่นเล่นยังไงหรอคือเราจะหยิบขึ้นมากันคนละอันใช่ปะ
ใช่
หยิบขึ้นมากันคนละอันแล้วก็
แล้วต้องวางในตำแหน่งเดิมไง
วางในตำแหน่งเดิมแล้วห้ามให้อีกคนรู้ว่าไอเยลลี่พิษอันนั้นน่ะเราเอาไปทำอะไรมาใช่ไหม
ใช่
ได้เรื่องอยู่อย่างงี้นะ นะ
ใครเริ่มก่อนปังฉุบ
หนึ่ง
สองหนึ่งสอง
หนึ่งเดี๋ยว
เอา
หนึ่งสองสามเอา
เอาไปหนึ่งไม่ต้องเอาไว้ข้างหลังหนึ่ง
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ปิดตาใช่ไหม
ผิด
แล้วก็จะไม่รู้
แล้วตัวเองก็เอาขึ้นมาหนึ่งอันแล้วก็เอาไปทำอะไรก็ได้แล้ววางไว้ในตำแหน่งเดิม
อย่าเหลี่ยมเด้อบอกก่อน ไหนดีวะทุกคน อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม
ไม่ได้ดู หลับตาอยู่
เด้อ <laughs>
เฮ้ยทำไมขยับตัวด้วย
สุดยอดสุดๆ เอ้ยอย่าดูดิ
ไม่ได้ดู
อย่าดูดิ
หลับตาอยู่
ตรงนี้นะทุกคนตรงนี้นะ นี่นะอุ้ยเชี่ยเมี่ยงอะไรติด <laughs> มีอะไรติดด้วย
อือ
โอเคโอเค
เสร็จยัง
เรียบร้อยเชิญรับประทานได้
ตาฉันเนี่ยฉันหลับตา
เอาเหรอโอเค ให้คุณผู้ชมเป็นตัวแทนในการอันนี้นะรับ ปิดตาแบบไม่ดูอะไรเลยบอกเลยว่าไม่ดู
เอ้ย
จะไม่มีการโกงเกิดขึ้น
เฮ้ย
ไงไม่ได้โกง
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าเขาอยู่ตัวไหนไป
แอบดูแน่นอน อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม
อืม
เดี๋ยวดี ขอไม่มีคนติดก็พอ เดี๋ยวขอไม่มีคนติดก็พอ ไม่เอากินหนา กินเค็มไม่เอาเบอร์กินปลาเค็มไม่เอาหนา เบียร์เอากินปลาเค็มเด้อ เบียร์เสร็จยังเนี่ยนานเกินเบียร์
ยัง
เบียร์มีเค็มปีเลยเบียร์เอ้ย เบียร์
โอเค
ขอร้องเลยอ่ะมีแต่เค็มเกิน
เสร็จแล้ว
เบียร์ อุ้ยเอ๊ แอนนั่นน่ะเอ๊อุ้ยหมาหลบดิ
ไม่เป็นไรไม่อันนี้นะเดี๋ยวมาเริ่มกินเห็ดพิษกันแล้วนะ
มันหลบหมดเลย แต่บอกเลยว่าคุณ
เออเยลลี่พิษ
ผู้ชมจะเป็นคนเห็นเอ้ยหมาหลบไปดิ
หยิบกินไปเรื่อยๆคนละหนึ่งอัน
เออเราก็รู้อยู่อันเดียวด้วยนะว่ามันอันไหน บอกเลยว่าสีเขียวดูดีๆก่อน
เอาดีๆ
เธอหมุนจานใช่ไหม
ไม่ได้บูนมันอยู่ที่เดิม
โอเคสีเขียวเนี่ยอร่อยสุด
รสชาติเป็นไง
อร่อย อร่อย เอาขำอะไรอ่ะ อร่อย
เอาสีแดงดีกว่า
คิดดีๆคิดดีๆเบียร์มัน4 นาทีแล้วเบียร์เดี๋ยวมันไม่พอ
อืม
แปลกเนาะ ทำไมหัวเราะทุกอันเลยล่ะ คุณผู้ชมเบียร์มันหัวเราะทุกอันเลย
อร่อยแล้ว
ก็ปกติ
อันนี้ดีกว่ามันนอนไม่เหมือนใครดี
ใช่เปล่าแล้วนั้นน่ะมีพิรุธ
อืม ไม่ต้องมาเป็นหัวเราะ
เอา เอามันยิ้มทุกอันแล้วมันหัวเราะทุกอันเลยเว้ย เอาเบียร์เอาสิ ไม่เอาละอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า สีเขียวนะ ไม่หลอกกันนะ อูมามิ
รีบกิน
นะ
นี่ดีกว่า
เรียบร้อย
ไม่ใช่
เหมือนลู่น่ะ อุ้ย มีเหงื่อไหมนี่
ต้องหาเบงแล้วแหละ
กินแล้วตอนคือสิ นี่ โดนไปแล้วบอกเลยว่าโดนแล้ว อันนี้มันเปื้อนจัดเลยเนี่ยอันนี้ มันแปลกๆ หวานเฉ่ำ หวานเฉ่ำเลย ปิ้งอันไหนบอกพี่ที อันนี้แหละ คำเหมือน คำเหมือนทุกอันอ่ะเหมือนแกล้งกันทุกอัน เอาละ
กิน
<laughs>
Nice.
เขากินไปยัง
โดน โดนแล้วสองอัน
เนี่ยแหละของเธอ
ทำไมรู้
มันเปื้อน ฉันรู้ว่าอันนี้มันเป็นของเธอ
อย่า อย่า
ฉันรู้ฉันก็ไม่กินเยอะ เธอไปสอง
สองเลยเหรอ ของเธอสีอะไร
สีส้มตรงนี้ แล้วของเธอสีม่วงตรงนี้ ไม่เด้ง นูนเห็ดพิษอยู่เอ้ยเยลลี่พิษ
รู้ไหมว่าฉันทำอะไรบ้าง
ไม่รู้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วอันไหน
สีม่วง
ก็ไม่กินเยอะ อันที่กินไปเมื่อกี้
อืม สรุปโดนสองอัน
โดนของตัวเองด้วย งงมาก
อย่าหาเล่นอีกเด้อ